เนี่ยจังหวะในตำนานดูดีๆนะ ตบข้างในล็อกแล้วยิงไส้ลูกนี่ก็เรียบร้อยนะผมโอ้โห พลิกนรกกับผมตอนนั้นน่ะโดไม่แบกจริงแมตช์นั้น ไอ้เรา วอลลี่ลูกตีดูดีๆ ทำไปเล่นไป ronaldo เนี่ยบุฟฟอนยังเอามาอยู่คิดเอา นาไหม
What Daddy always tell you?
สู้ วันนี้เราจะมา react Cristiano Ronaldo ไอดอลของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นไอดอลของผมเองครับผมไปดูกันว่าเขาจะมีลวดลายการเล่นบอลอันแพรวพราวแค่ไหนไปดูนะครับผม ใส่สับสับสับแล้วออกแล้วยิงซ้ายขนาดข้างซ้ายเป็นข้างที่ไม่ถนัดนะครับผมเขายังยิงโหดขนาดนี้โอ้โหระแวงสี่แหวกห้าแล้วยิงโอ้โห ไม่เก่งจัดอะ ronaldo นี่ผมยอมรับเลยเนี่ยเป็นไอดอลของผมเลยเนี่ยแล้วยิงเรียบร้อยครับผม บอลที่ ronaldo ต้องกลับขวา ronaldo เลี้ยงเอามา ไปแล้วชี้ทางบอกเพื่อนเพื่อนไม่แต่ไปเองแล้วสับสับออกขวาออกขวาแล้วยิงหายเลยครับผมสุดจัดอ่ะ อันนี้ตอนโดเป็นสมัยเบอร์9สมัยยังใส่เบอร์9อยู่ที่มาดริดนะครับผมดูลูกนี้แล้วยิงหูไม่หายเลยยิงสามเหลี่ยมเสาสองอ่ะเคียวมันโหดขนาดไหน ไปแล้ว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 ยิงฮักอ่ะประตูยังงงอ่ะเมื่อกี้ในคิดว่า ronaldo ยิงไปอีกไปทางหนึ่งไงดูจังหวะแหวกจังหวะนี้แล้วยิงหายเลยผมเสาแรกโอ้แล้วลอดด่างมาจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยิง โหคมจัดเลยว่ะเนี่ยจังหวะในตำนานดูดีๆนะ ตบข้างในล็อกแล้วยิงไส้ลูกนี่โอ้ โหจัดเลยอ่ะ ดูตรงนี้ผมบอลที่กลับไส้ ronaldo มาเอง ronaldo ยิงเองลูกนี้โอ้โหยิงหักประตูมันยังคิดไปถึงว่า ronaldo จะยิงเสานั้นนะเมื่อกี้น่ะ แล้วยิงโหคมจัดดูเนี่ยแหวก3แหวก4แหวก5แหวกโอ้โหดู มาขนาดยังเอา ronaldo ไม่อยู่อ่ะ บอลนี้เนี่ยเป็นไงล่ะซับลบมาขนาดเถาเลยเนี่ยล็อกเนี่ยเป็นไงขาหักไปดิถึงกับลื่นล้มเลยครับผมนี่รอดด่าก็มีนะ มับเป็นไงล่ะ ยังเก่าเหมือนเดิมผมก็สำหรับ ronaldo นี่แต่โลก็มีนะเนี่ยเป็นไงล่ะ สับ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 โอ้โหขนาดมาเถาแล้วขายังไหวเลยเนี่ยรอดดาก เนี่ยรู้จ่ายแบบสวยๆก็มีครับผมจ่ายค่อยนี่ล็อกแล้วเปิด เนี่ยล็อกก็เปิดไหมไม่เปิดสับต่อเอาแล้วยิงเองโอ้โหกับเขา ไม่เก่งขนาดไหนคิดดูอะขนาดอายุกับ40แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยแล้วล็อกยิงโอ้โหถ้าเขาเนี่ยโคตรสวยนะ ไอ้นี่ตอกสวยเลยเพื่อนโอ้โคตรสวยเลยแหวก1แหวก2แหวก3โอ้โหแล้วไปเองอะดูล็อก เนี่ยจ่ายแบบเหนือชั้นมาที่บูโน่เปิดมาไม่มีอะไรผมลูกชอ ไปที่เฟส ลูกชอเหมือนเดิม แต่ลูกชอเปิดเข้ามาตรงนี้ ronaldo เล็กโอ้ก็เรียบร้อยนะผมโอ้โห พลิกนรกกับผมตอนนั้นน่ะโดไม่แบกจริงแมตช์นั้น เนี่ยเราเป็นฮีโร่ด้วยเป็นไงล่ะเนี่ยโดมันโหดตรงนี้แหละ โดเป็นเหมือนกับเป็นตัวเป็นทหารเลยนะผมสำหรับ ronaldo ดูดิ เจออัตแลนตานะครับผมอัตแลนตานำอยู่ 2-1 บอลที่ ronaldo หนี1ลงมา2ผมจะยิงไหมโอ้แล้วโดนจีบอลมาถึงกินวุฒกินวุฒแต่ได้แล้ว บอลเล่ลูกตีดูดีๆ ดู เนี่ยเสียบเสาเป็นโคตรงามอ่ะบอลเล่ลูกเนี่ยไม่เอาหนาเซอร์นะผม โดแมนยูเนี่ยกลัวแม่งแบบ ronaldo มันหลอนด้วยกลัวมันสามารถเป็นนายแบบได้เลยเนี่ย ขนาดเท้าเรายังหล่อนะคิดเอา
Always makes sense right now.
อีดู สู้เมื่อกี้สู้อยู่นะไหม
What Daddy always tell you?
อีกแมตช์นึงครับผมอันนี้เป็นแมตช์ในตำนานนะครับผม อันนี้เป็นแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ชิงกับยูเวนตุสเมื่อปี 2017 นะครับผมซึ่งโดกดไป2ไปนานนั้นเนี่ยทำไปเลนไป ronaldo เนี่ยบุฟฟอนยังเอามาอยู่คิดเอา โบดิบาเข้ามาโรโตพุ่งมาโฉบลูกนี้เขาเรียบร้อยแล้วผมเสาแหลกแสงหน้าบุฟฟอนเข้าไปเลยนะบุฟฟอนมันกันนึกว่าโดมันจะยิงกันมั้งมันเลยเซฟไปทาง เนี่ยอีไม่โคตรหล่อนะแล้วก็จบด้วยแชมป์ยูเซียลนะครับผม เป็นไงเก่งไหมล่ะ